ชมการแสดงในตู้ปลาขนาดใหญ่ว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่า
ไม่
mermaid show กับอาหารฟินๆ
พร้อม
อร่อยนะตู้ปลา ห้องอาหาร Copper Aquarium Restaurant อยู่ในโรงแรมอมารันตาครับของห้องอาหารนี้ก็คือมีตู้ปลาขนาดใหญ่กลางห้องอากาศธีมใต้ท้องน้ำทะเลห้องอาหารบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ
ตั้ง เด่น บรรยากาศ เป็น
บวกซีฟู้ดได้ไม่อั้นเลยนะครับอาหารหลากหลาย International Buffet ก็คือสดแล้วก็เด็ดมากเลยนะครับรายอาหารเยอะแยะมากมายเลย
กิน มี เป็น ซีฟู้ด ครับ
สามารถไปเดินตักได้เลยนะ
น้ำจิ้มของเขาคือเด็ดมาก
พวกซีฟู้ดดองอย่างแซลมอนดองกุ้งดองก็มีนะ หอยนางรมก็มีนะครับ
และ
พวกสเต็กหน้าต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกันถึงพวกเส้นพาสต้าสปาเกตตี้ก็มีให้เลือกซาซิมิเนี่ยก็มากันแบบสดใหม่กันแบบไม่อั้นเลยนะ
รวม นะครับ เสิร์ฟ
ไม่มีกักเลยครับผมหลากหลายน่ากินสุดๆ
อาหาร
เปิดบุฟเฟ่เป็นรอบเสาร์อาทิตย์นะครับ รอบกลางวันจะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงบ่าย3ส่วนรอบเย็นจะเปิดตั้งแต่6โมงเย็นถึง3ทุ่มนะที่ชั้นใต้ดินโรงแรมอมารันตานะ
ตั้ง
ที่ห้วยขวางครับไม่จองล่วงหน้าเลยนะที่นี่เขายังมีบรรยากาศพิเศษด้วยนะการพิเศษจากทางร้านเกิดวันครบรอบนะครับก็จะมีฟรีเค้กแล้วก็มีการเซอร์ไพรส์ด้วยกับร้านได้เลยจะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่บ่อยๆนะครับไฮไลท์ที่นี่ก็จะเยอะมากนะของหวานน้ำเผาหอยนางรมสดซูชิซาซิมินะครับก็มีความหลากหลายเลยกินยาวเพลินๆไปเลยนะยังมีดนตรีสดมาเล่นกันถึงที่ด้วยนะครับร้านก็จะจัดโต๊ะมุมนั่งที่สวยๆให้ลูกค้าได้มาถ่ายด้วยกันนะครับไฮไลท์เด็ดคือการแสดงโชว์ตู้ปลาขนาดใหญ่ของที่นี่ใครสนใจเนี่ยมาเลยบุฟเฟ่ก็อร่อยลองมาทานกันเลยนะ Copper Aquarium Restaurant ครับ
น้ำ นะ บริ วัน เตรียม เขา ครับ พวก นั่ง ครับ ทางครับ ครับ ใน ครับ บุฟ ที่